คำว่าหมอดินเนี่ยเหมือนกับปรับปรุงบำรุงดินนะ
อา
แต่คำว่าอาสาเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นงานอาสาที่ไม่มีค่าตอบแทนมันต้องทำด้วยใจด้วยอาสาเราเป็นหมอดินเนี่ยถือว่าเป็นตัวกลางระหว่างหน่วยงานกับชาวบ้านผมก็เลยเป็นตัวกลางตรงนั้นเอาเทคโนโลยีของกรมพัฒนาที่ดินต่างๆเนี่ยเข้าได้ถึงชาวบ้านได้ดีขึ้น
คุณณรงค์วิมา หมอดินอาสาประจำตำบลท่างาม อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ที่สถานีพัฒนาที่ดินสิงห์บุรียกให้เป็นหมอดินอาสาตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จในด้านการบริหารจัดการพื้นที่ดอน ด้วยการใช้ประโยชน์พื้นที่เพียงครึ่งไร่ทำการเกษตรแบบผสมผสาน โดยใช้ผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีชีวภาพ อย่างน้ำหมักชีวภาพ ในการผลิตพืชผักปลอดสารเคมี 100% และองค์ความรู้ด้านการพัฒนาที่ดินทุกรูปแบบ ที่กรมพัฒนาที่ดินส่งเสริมและสนับสนุนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เนี่ยแหละค่ะคุณหมอที่เราบอกจะพามาหาหมอดินนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่คุณอาจะมาเป็นเกษตรกรเนี่ยเห็นบอกว่าทำอาชีพอื่นมาก่อนด้วยใช่ไหมคะ
ครับปกติเป็นช่างคนงานก่อสร้างรับเหมาบ้างอะไรบ้างเลิกก็มาหันปลูกพืชผักบ้างลองปลูกชะอมเชิงเดี่ยวก่อนเลยพอชะอมเยอะเนี่ยมันตลาดมันเล็ก มันก็เลยประสบปัญหาด้านราคา
ค่ะ ค่ะ
เราก็หันปลูกแบบผสมผสานดีกว่านะ
อา
เราแทนที่เราจะได้กินชะอมอย่างเดียวเราก็เริ่มได้กินหลากหลายขึ้นมันก็ถือว่ามันเริ่มเป็นจุดเริ่มที่ดีเราก็เริ่มปรับเปลี่ยนปลูกให้มันหลากหลายมากขึ้นปลูกพืชผักตามฤดูกาลทำให้เรามีรายได้ตลอด
ค่ะ อา ค่ะ
พอมีรายได้ตลอดแล้วเนี่ย มันก็เกิดบริหารจัดการนะมันเกิดขึ้น
แล้วกลายมาเป็นหมอดินได้ยังไงอะคะคุณอา
ถ้าหากว่าเราทำเกษตรแล้วเนี่ยเราซื้อปุ๋ยใช้อยู่ตลอดเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นต้นทุนที่สูงพอสมควร
อ๋อ
ผมก็เลยพยายามอยากจะหาสารเร่งที่มาหมักปุ๋ยผมก็ถาม
อืม
เกษตรบ้างถามใครบ้างก็เลยไปเจอตัวหมอดินหมู่บ้านอื่น
ค่ะ
เขาก็แนะนำให้สารเร่งผมมาลองใช้
อะฮะ
ผมใช้แล้วก็เลยหมักปุ๋ยเป็นเริ่มหมักปุ๋ยเป็นปั๊บเขาก็บอกว่าอยากรู้ให้มากกว่านี้ก็ต้องไปอบรมผมก็เลยเข้าไปอบรมเป็นหมอดินก็เลยเป็นหมอดินเต็มตัวเป็นตัวกลางตรงนั้นเอาเทคโนโลยีของกรมพัฒนาที่ดินต่างๆเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ของที่มีอยู่เนี่ยของกรมพัฒนาที่ดินเขาจะมาให้ชาวบ้านเนี่ยมันให้มาเข้าได้ถึงชาวบ้านได้ดีขึ้นคำว่าหมอดินเนี่ยมันก็คือการ เหมือนกับปรับปรุงบำรุงดินนะ
อา
แต่คำว่าอาสาเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นงานอาสาที่ไม่มีค่าตอบแทน
อะฮะ
มันต้องทำด้วยใจ
นี่ก็มาถึงจุดเรียนรู้ในเรื่องของดินนะคะ ที่คุณอาบอกว่าจะต้องมีการใช้พอด1 2 3ต่างๆ ซึ่งในมือคุณอาเนี่ยก็คือพอดอแต่ละสูตรที่พูดถึงใช่ไหมคะ
ใช่ครับพอดหนึ่งนะครับ
พอดอ1พอดอ1 นี่คือจะสำหรับผลิตปุ๋ยหมัก
อันนี้จะเป็น ผลิตปุ๋ยบักแบบกองแห้งแต่ตอนนี้ว่ามันมีความชื้นนะครับ
อ่าฮะ
อันนี้เป็นหมักแบบน้ำก็คือพอดสอง
พอดอ 2 อ๋อถ้าเป็นถังๆคือจะใช้พวกพอดอ 2
จะหมักเป็นถังแบบตรงนี้ ถังตรงนี้ แล้วก็จะเป็นพอดสามก็คือตัวนี้จะเป็นสารไตรโคเดอร์มาหรือที่
ค่ะ
กำจัดเชื้อรากำจัดโรครากเน่าของพืชนะครับเวลาเราจะใช้เนี่ยก็คือเอากระตุ้นเชื้อแล้วก็ไปใส่ในกองปุ๋ยหมักที่พร้อมใช้งานได้แล้ว
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็น
ค่ะ
ที่หลักๆก็คือใช้เป็นสารไล่แมลงนะครับพอด 7 ซูเปอร์พอด7ตัวนี้เจ๋งมากนะครับ
อ๋อถ้าเกิดอยากไล่แมลงก็ต้องมีพอดอเจ็ด
เวลาเราเข้าไปอบรมประชุมเนี่ยตัวนี้จะมาแจกมาแล้วก็ทางหมอดินก็จะเอามาแจกทางเกษตรกรนะครับอย่างผมก็เอามาจากตรงนั้นเหมือนกันหญ้าที่ตัดในสวนนี้ทั้งหมดนะครับก็จะถูกลงมาในนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ อ
จะทำรูปแบบวางเป็นชั้นๆก็คือ
ืม อ๋อ
สมมุติว่าผมเอาหญ้าลงไปแล้ว1ชั้นผมก็จะเอามูลสัตว์ทับเป็นชั้นที่2เป็นชั้นๆไปทำเสร็จชั้นพรมทำเสร็จชั้นพรมคุมความชื้นไว้ที่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
50-60% ผลแล้วมีไส้เดือน
โห
เห็นไหม
มันช่วยย่อยไปเอง
มีไส้เดือนนะครับ
คือถ้าเกิดไส้เดือนมีแสดงว่าดินตรงนี้คือดี
ใช่ดีแล้วอันนี้เป็นน้ำหมักพอด2จากผลไม้สีเหลือง
อ๋อพอ
และสูตรนี้เป็นสูตรเร่งดอกและผล
อืม
อันนี้เป็นพอด7 นะครับซูเปอร์พอด 7อันนี้เป็นสารไล่แมลงนะครับนี่ฮะ
โอ้พอดอเจ็ด อ๋ออันนี้เราหมักกับอะไรคะเนี่ยเหมือนมันแบบ
นะครับ อันนี้สารเร่งก็จะเป็นเปลือกซากหางไหลก้านยาสูบก้านยาสูบเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับเพี้ยเนี่ยหาย ที่เห็นนี่ก็เป็นตรงนี้เป็นชะอมในด้านข้างรอบข้างเป็นรั้วทั้งหมดก็คือจะเป็นผักหวาน
มะกรูด
ด้านนี้เป็นแก้วมังกรเราปลูกแบบผสมผสานนี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้น
ค่ะ จากเมื่อก่อนเนี่ยพื้นที่เรากว้างกว่านี้แล้วพอมาถึงตอนนี้มีแค่ครึ่งไร่แบบนี้มันทำให้รายได้ของเราลดลงไปเยอะปะคะ
ไม่ลดครับ
ไม่ลดด้วย
มันเพิ่มขึ้นด้วย
ฮะ
มัน
มากกว่าตอนแรกที่มีกี่ไร่คะ
ใช่เพราะว่าทำมากอ่ะ
ค่ะ
และการดูแลมันก็ต้องการการดูแลเยอะไม่ทั่วค่อยทั่วถึงแต่พอพื้นที่มันน้อยลงเนี่ยเราก็สามารถใส่ปุ๋ยได้มากเต็มที่เลยผลผลิตมันก็ดีขึ้น
ไม่ทั่วถึง อือฮึ ค่ะ แล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณอาไปขายที่ไหนคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะขายในชุมชนในหมู่บ้านนี่แหละสั่งซื้อทางโทรศัพท์บ้างสั่งซื้อในเฟซบ้างมันทำให้เราไปถึงลูกค้าได้ตรงจุดกิ่งพันธุ์ที่เราตอนเมล็ดพันธุ์ที่เราเพาะปลูกเราสามารถโพสต์ขายในกลุ่มได้สบายจะมีการจัดส่งทางไปรษณีย์บ้างหรือจะเป็นเคอรี่บ้าง
ค่ะ นี
นี่จะเป็น่แบบนี้นะครับ
นี่ถือว่าเป็น smart farmer ตัวจริงเลยนะคะเพราะว่านำเอาเทคโนโลยีมาใช้แล้วก็ทำให้ผู้ผลิตเนี่ยขายตรงสู่ผู้ซื้อได้โดยตรงไม่ต้องมีพ่อค้าคนกลางเลยด้วย
ใช่ มันเป็นความภาคภูมิใจมากนะครับเรามีผลผลิตที่ปลอดภัยและปลอดสารเคมีเนี่ยแล้วคนลูกค้าเราเนี่ยเขาก็ยิ่งมั่นใจเราแล้วก็เลือกซื้อฮะแล้วมันเพิ่มโอกาสให้เราแล้วเขาก็ได้รับที่คุ้มค่าไปก็คือผักที่ปลอดสารเคมีเนี่ยมันดีนะ
อือฮึ ค่ะ นอกจากคุณอาเนี่ยยังเป็นหมอดินปลูกพืชผักได้งดงามขนาดนี้เห็นบอกว่ายังเก่งในเรื่องของงานประดิษฐ์ด้วย
อันนี้เป็น สปริงเกอร์ขวดน้ำอัดลมเป็นรัศมีประมาณข้างละ1เมตรก็คือ2เมตร
โอ้ สุดยอดเลยเป็นฝอยเลยอะ
เป็นวงกลมขนาด2เมตรมันเป็นโชว์รูปแบบของการคือแอร์แวร์ในขวด
ยังไงคะ
อันนี้เป็นนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ก็คือมาเพิ่มมูลค่าจากว่าขวดนี้ให้ลูกก็ประมาณ1สลึง
ขวดเหลือใช้ ทิ้งไปก็เป็นขยะอีก
ทิ้งไปก็คงขยะที่แต่เขาก็คนเก็บก็ขายได้รีไซเคิลได้แต่นี้ว่าพอทำแบบนี้แล้วมันเพิ่มมูลค่าจากไอ้ลูกนึงไม่กี่บาทเพิ่มเป็น25 บาท
ค่ะ 25 บาท
ใช่
นอกจากคุณอาณรงค์นะคะจะได้ชื่อว่าเป็นหมอดินอาสาแล้วยังได้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆอีกมากมายในการประดิษฐ์ข้าวของเครื่องใช้ในการทำการเกษตรให้กับคนที่สนใจเนี่ยได้มาเรียกว่าเหมือนฝึกฝนหรือว่ามาหาความรู้เพิ่มเติมได้ชื่อว่าเป็นเกษตรกรคนเก่งอีกต่างหากด้วยความภาคภูมิใจของคุณอาณรงค์ตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ตั้งแต่ได้รับรางวัลมานะครับก็คือเป็นรางวัลของกปรเนี่ยเป็นโครงการพระราชดำริเนี่ยนะ
ค่ะ
เรามีความภาคภูมิใจพอได้รับรางวัลแล้วก็เลยปฏิญาณกะโลบอกว่า จะรักษารูปแบบความเป็นมาตรฐานของวันประกวดให้ประชาชนที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ดูไว้เป็นแบบอย่างตลอดไป
การประกอบอาชีพนี้ของคุณอาณรงค์เองเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อแค่ให้ได้รางวัลมาหรือแค่มีโล่รางวัลมาประดับไว้ที่บ้านอย่างเดียวใครที่มาดูงานที่นี่หรือมาศึกษาหาข้อมูลมาเรียนรู้ที่บ้านคุณอาเองก็จะได้เห็นว่าเราปฏิบัติแบบนี้จริงๆและเนี่ยแหละค่ะเป็นหนทางสู่ความสำเร็จในอาชีพเกษตรกรของเรานั่นเองขอบคุณมากๆค่ะคุณอาค่ะ
ครับสวัสดีครับ คำว่าอาสาเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นงานอาสาที่ไม่มีค่าตอบแทนมันต้องทำด้วยใจด้วยอาสาเราเป็นหมอดินเนี่ยถือว่าเป็นตัวกลางระหว่างหน่วยงานกับชาวบ้านเอาเทคโนโลยีของกรมพัฒนาที่ดินต่างๆเนี่ยเข้าได้ถึงชาวบ้านได้ดีขึ้น
เกร็ดความรู้การเกษตรรู้หรือไม่น้ำหมักชีวภาพตัวช่วยสำคัญในการทำเกษตรอินทรีย์นั้นมีขั้นตอนการทำที่ง่ายมากค่ะในการทำน้ำหมักชีวภาพจะมีจุลินทรีย์เป็นตัวเร่งในการย่อยสลาย ส่วนผสมคือเศษผักผลไม้ 40 กิโลกรัม กากน้ำตาล 10 กิโลกรัม น้ำ 10 ลิตร และสารเร่งจุลินทรีย์ค่ะ หั่นวัสดุพืชให้เป็นชิ้นเล็กๆใส่สารเร่งจุลินทรีย์ลงไปในน้ำคนให้เข้ากันประมาณ 5 นาทีเติมกากน้ำตาลกวนให้ละลายเทน้ำหมักที่ผสมแล้วลงในวัสดุพืชที่ใช้หมัก ปิดฝา คน 1-2 ครั้งต่อวันเพื่อให้ส่วนผสมคลุกเคล้าระบายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยขั้นตอนง่ายๆนี้เกษตรกรก็สามารถมีน้ำหมักชีวภาพไว้ใช้งานเองได้แล้วค่ะ